ด้อมส้มหลากหลายกลุ่มหลากหลายรูปแบบ ด้อมส้มทั้งหลายที่เรียกกันในเชิงสัญลักษณ์กำลังเป็นโจทย์ ใหม่ที่ใหญ่มากของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าด้อมส้มมักจะมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะสุดโต่ง
เออ ใช่ แล้วก็นำเสนอกันออกมาแบบรุนแรง แล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับการตัดสินใจของทางพรรคด้วย อืม
ดังนั้นดังนั้นเราจะถามคุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุล ในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลแล้วก็ เป็น เป็นผู้นำทางความคิดคนหนึ่งของบรรดาด้อมส้มทั้งหลาย
ใช่ค่ะ ไปกันที่คุณอมรัตน์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดนัย คุณอมรรัตน์ค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะครับมันจะได้
คุณเจี๊ยบ
คล่องปากหน่อย
ยินดีค่ะ
โอเคคุณเจี๊ยบ เขาวิจารณ์กันว่าด้อมส้ม กลุ่มที่ค่อนข้างจะสุดโต่งกำลังกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่ยากมากสำหรับพรรคก้าวไกล มองอย่างไรแล้วก็จะแก้โจทย์ ข้อนี้กันอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนคุณดนัยและท่านผู้ชมนะคะ คือในในชั่วโมงนี้ค่ะ เป็นเวลาที่เราควรจะมีความสุขกันบ้างนะ หลังจาก เก้า ปีแห่งความเลวร้ายนะคะ
ครับ ครับ
อยากให้อยากชวนให้เรามามีความสุขกับการทำ เอ็ม โอ ยู ได้สำเร็จนะคะเป็นความสำเร็จร่วมกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อในเรื่อง M เอ่อข้อความใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นเป็นเพียงแค่
ครับ
พื้นฐานนะคะ เป็นพื้นฐานในการทำงานร่วมกันของแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
คือสิ่งที่จะปรากฏใน เอ็ม โอ ยู คือวาระร่วมของทั้งแปดพรรคนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ไม่ได้เป็นวาระร่วมแล้วจะไม่ทำนะคะ
ครับ
เราจะสังเกตว่าร่างกฎหมาย สี่สิบห้า ฉบับที่เตรียมพร้อมที่จะยื่น
ครับ
ในทันทีที่เปิดเนี่ยก็มีหลายๆวาระที่ปรากฏอยู่ว่าหลายๆวาระของก้าวไกลได้ปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุราเสรีสมรสเท่าเทียม
ครับ
ยกเลิกเกณฑ์ทหารนะคะ หรือว่ารัฐสวัสดิการที่เราออกไปหาเสียงทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
ในส่วนใหญ่ก็จะปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นรัฐบาลผสมนะคะ
ครับ
รัฐบาลผสมแต่การเป็นรัฐบาลผสมก็ไม่ใช่ข้ออ้างค่ะ
ครับ
คือ การทำงานหนักของพรรคก้าวไกลนะคะกับพรรคร่วมที่ทำงานหนักร่วมกันจนเกิด
ครับ
เอ็ม โอ ยู สำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานทีละขั้น
ครับ
และเรายอมรับว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย
อืม
ยังถูกทำให้เข้าใจผิดอยู่มากนะคะในสังคม
อืม ครับ
แล้วก็ยังต้องเป็นเรื่องที่ยังต้องใช้เวลาที่พรรคก้าวไกลจะทำงานทางความคิดกับพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลด้วยกันค่ะให้เข้าใจให้กระจ่างแจ้งนะคะเพื่อให้อ่าเป็นยังต้องใช้เวลาทำงานทางความคิดค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่รัฐบาลเดียวนะคะแล้วเสียงของพรรคที่ได้คะแนนที่หนึ่งของเรากับอ่าที่ได้คะแนนที่สองก็ไม่ได้ห่างกันมากห่างกันแค่
ครับ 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 ครับ
สิบ สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใส่ทุกอย่างที่เป็นวาระของพรรคก้าวไกลลงไปทั้งหมดเพราะว่าต้องให้เกียรติพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำใช่ไหมครับเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็บอกแล้วว่าถูกทำให้ความเข้าใจผิดและเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็มวลชนเนี่ยก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังไม่เข้าใจเนื่องจากการโปรพากันดาการโฆษณาชวนเชื่อหรือการ
ครับ โอเค โอเค
ปลุกปั่นนะคะอ่าให้ให้ไม่เข้าใจว่ายังบอกเป็นพรรคล้มเจ้า
ครับ ครับ
เป็นอะไรอยู่นะคะซึ่งต้องทำความเข้าใจว่ามันจะแก้ไขแล้วมันจะทำให้เกิดผลดีต่อสถาบันกษัตริย์อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ โอเค ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของกลุ่มตอนนี้มันก็เริ่มมีกระแสมาแล้วว่าเวลาจะเสนอชุดความคิดในตอนหาเสียง แล้วพอมาทำเป็น เอ็ม โอ ยู มันไม่ไม่เหมือนกัน มันมีกลุ่มด้อมส้มที่ออกมาตรงนี้ มันจะมีผลกระทบกระเทือนกันในส่วนของพรรคก้าวไกลที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาลไหมคะ
คิดว่าไม่ค่ะก็ส่วนใหญ่เขาคิดว่าเข้าใจนะคะผลตอบรับมาคิดว่า ผู้สนับสนุนเราทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยมีความเข้าใจข้อจำกัดนะคะของการเป็นรัฐบาลผสมซึ่งเราต้องให้เกียรติพรรคการเมืองอื่นด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
อืม
ไม่ใช่แล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อแตกต่างระหว่างกลุ่มกิจกรรมกับพรรคการเมืองก็แตกต่างกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
พรรคการเมืองอ่า กลุ่มกิจกรรมเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกร้องเฉพาะประเด็นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าส่วนพรรคการเมืองเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องบริหารความคาดหวังและบริหารความพอใจ
ครับ โอเค ครับ ครับ ครับ
ของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ครับ ครับ ครับครับ
ทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและกลุ่มไม่เห็นด้วยด้วยค่ะ
ที่ต้องตั้งประเด็นด้อมส้มก็เพราะมาจากรูปธรรมดังต่อไปนี้ครับ แค่แค่ติดแฮชแท็กมีกรไม่มีกูคณะกรรมการบริหารกลุ่มนำของพรรคก้าวไกลถอยกลูดถอยกลูดจนติดทะเลเลยยอมที่จะเสียคำพูดยอมที่จะโทรไปขอโทษทางพรรคชาติชาติพัฒนากล้าขอยกเลิกดิวขอยกเลิกคำชวนร่วมรัฐบาล
อืม ชาติพัฒนากล้า
เรื่องนี้มันเป็นมันเหมือนเป็นมันเป็นแผลใหญ่เบ้อและหลายคนก็หวาดเสียวกับการบริหารราชการแผ่นดินในวันข้างหน้าจะบริหารไปอย่างไรตรงนี้อธิบายอย่างไรดีครับ
อืม
ค่ะเรื่องนี้ก็หัวหน้าพรรคได้ออกมาอธิบายแล้วนะคะการการถอยแล้วก็จริงๆถ้าเรามองดีๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีด้วยค่ะไม่เคยมีพรรคการเมืองที่ไหนที่รับฟังเสียงประชาชนมากขนาดนี้นะคะ
ครับครับ
อ่าเราก็รับฟังแล้วก็เอ่อเอามาทบทวนพิจารณาแล้วก็ค่ะเสียงเสียงก็มีความหมายอย่างที่บอกว่าพรรคใหญ่กว่าคนนะคะและประชาชนก็ใหญ่
ครับ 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 ครับครับ โอเค โอเค
นี่
กว่าพรรคค่ะ
คุณเจี๊ยบ
ค่ะ
เอื้อนเอ่ยวาทกรรมนี้ก็ดีเอาคุณพิธาแกบอกว่า พรรคเหนือคนแต่ประชาชนเหนือพรรคก็เข้าใจเขาย้อนถามว่าประชาชนกลุ่มไหนที่เหนือพรรค
อืม
ด้อมส้มหรือเปล่าแค่ติดแฮชแท็กมีกรไม่มีกูถอยกรูดเลยแล้วจะบริหารประเทศอย่างไรอันนี้ผมต้องถามตรงๆนะ
เอ่อคุณดนัยคะเรามีประชากรต้องหกสิบหกล้านคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
การจะเป็นพรรคพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมือง
ครับ
เป็นพรรคของมวลชนและพรรคที่เป็นความหวังเพื่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศนี้
ครับ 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 ครับ
ก็ต้องเป็นรัฐบาลเป็นพรรคของมวลชนค่ะมา
ครับ ครับ ครับ
คำว่าประชาชนของเราก็หมายถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะต้องบริหาร
ครับ
ความเข้าใจค่ะบริหารความคาดหวัง
ครับ ครับ
บริหารความพอใจแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างแล้วก็
โอเค
ทราบว่าอะไรจะต้องทำก่อนทำหลังนะคะ
โอเค
เรื่องเรื่องที่มีฉันทามติร่วมกันแล้วทั้งสังคมไม่ว่าจะเป็นยกเลิกเกณฑ์ทหารรัฐสวัสดิการ
ครับ
หรือสมรสเท่าเทียมหรืออะไรเนี้ยที่มันเป็นฉันทามติของพรรคร่วมทุกพรรค
ครับ ครับ
ก็ต้องทำก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนส่วนส่วนเรื่องที่ยังไม่ได้ฉันทามติครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
ก็ต้องทำความเข้าใจทำงาน
ค่ะ
ครับ
ทางความคิด
ครับ
จนกว่าจะได้รับฉันทามติถึงจะทำได้สำเร็จค่ะ
ครับ ครับ ครับทั้งหลายทั้งปวงนะคุณเจี๊ยบผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยเพียงแค่เอาใจช่วยก้าวไกลให้ก้าวผ่านบางปัญหาไปให้ได้เท่านั้นเองอย่าว่าแต่ด้อมส้มเลย
อืม
ระดับอาจารย์ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุล ขณะที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กันอีกด้านหนึ่ง แกก็โพสต์ Facebook แกบอกว่าแกไม่เห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู สองประเด็นด้วยกันประเด็นหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ประเด็นนิรโทษกรรมคดีการเมือง ขนาดอาจารย์ป๊อกยังรับไม่ได้ยังเข้าใจไม่ได้เลยแล้วจะให้ด้อมส้มเขาเข้าใจอย่างไรไอ้ตรงเนี้ยหนักใจแทนนะครับ
อ๋อไม่หนักใจค่ะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแรกที่อาจารย์ป๊อกไม่เห็นด้วยหรือแสดงความคิดเห็น
ฮะ
ค่ะ
อ่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาจารย์ป๊อก
ครับ
มีท่าทีแบบนี้เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองของพรรคก้าวไกลค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่จะมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันเองแสดงความคิดเห็นกันเองค่ะ
ครับ ครับ
มีการแสดงความเห็นถกเถียงจนสุดท้ายก็ต้องตกผลึกร่วมกันค่ะ
โอเค โ
อืม
อันนี้เป็นวัฒนธรรมทางการเมืองที่ดีนะคะแม้กระทั่ง
อเค โอเค
ค่ะเป็นเรื่องปกติเหรอคะอืม
ตัว ตัวพี่เจี๊ยบเองก็ยังบอกว่า
โอเค
จะตรวจสอบพรรคตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราต้องตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอด้วยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็วิจารณ์กันได้ค่ะเป็นเรื่องปกติ
ครับ โอเค
ซึ่งเป็นเรื่องเรื่องที่สวยงามนะคะ
ครับครับครับ
ของประชาธิปไตยค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ
อ่ะ
เอาใจช่วยคุณเจี๊ยบเอาใจช่วยเอาใจช่วย
ค่ะขอบพระคุณนะ
ค่ะ
ก็ให้ข้ามก็แล้วกันครับขอบพระคุณมากครับคุณเจี๊ยบ
คะ อ่า
ขอบขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณเจี๊ยบ อมรัตน์โชคประมิตรกุลนะคะ หนึ่งในกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
หมาแก่ก็ ถามผู้คนอย่างนี้มันทุกพรรคนะ ไม่ทราบสิครับว่า มองออกไหมครับว่าหมาแก่อยู่พรรคไหน
อืม
<laughs>